สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวโปรตีน P3 คอลลาเจนนะครับจาก KreAteme นะครับ จะบำรุงหลังการทำสีนะครับ ตัวนี้ และจะใช้ร่วมกับตัวเชื่อมพันธะ QPLEX นะครับ นี้ก็จะเป็นเคสที่ทำสีนะครับสำหรับผมที่เราดูผมแห้งเสียมากนะครับ แล้วในเคสเนี่ยเราก็จะใช้ตัว QPLEX นะครับ ลงไปบำรุงก่อนนะครับ แบบเพียวๆนะครับนี่เป็นตัว QPLEX จากแคนาดานะครับ แบบเข้มข้นมากนะครับ ซึ่งผมลูกค้าแห้งเสียมากนะครับ ตัวนี้ ก็จะลง แบบเพียวๆไปก่อนนะครับ แล้วเราจะตามด้วย P3 นะครับ P3 คอลลาเจนตัวพระเอกของเรานะครับ ตัวนี้ ลงไปผสมกันนะครับ แล้วก็ นวดบำรุงนะครับ เราสามารถบำรุงได้ทั้ง ระหว่าง การทำเคมีได้ทุกขั้นตอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว P3 คอลลาเจนเนี่ยตัวเนี้ยไม่ว่างานยืดงานดัดหรือว่างานสีนะครับถุงเดียวนะครับ มั่นใจและเบาแรงไปเยอะนะครับ มันเหมาะสำหรับผมทุกประเภทนะครับ ตัวนี้จะสามารถซ่อมแซมผมและลดความเสียหายในขณะยืดดัด หรือทำสีนะครับ แล้วก็ช่วยให้ผมเรียบลื่นและมีสุขภาพดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่มีคุณค่าทางโภชนาการระดับมืออาชีพเลยนะครับ ตัวนี้ ซ่อมแซมเส้นผมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งมี คอลลาเจน ในตัวนะครับ และเป็นแบบสูตรเข้มข้นมากนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะดัดจะยืดหรือจะทำสีนะครับบำรุงได้ทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ปกป้องดูแลเส้นผมได้อย่างดีที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่หลังจากที่เราทำบำรุงแล้วก็มาเป่าแห้งนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ สุขภาพผมดูดีขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ วางใจได้ว่าสามารถบำรุงได้ทุกขั้นตอนจริงๆนะครับ โปรตีน P3 คอลลาเจนจาก KreAteme
No, I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we get.